จริงๆก็มีไม่กี่ข้อหรอก ถ้าของใน The Gang เองเราก็จะมีคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วกันสามารถแบบดับไฟในโปรเจกต์ได้นะครับสองคือคนที่เขียนโค้ดตาม code standard ที่เราตั้งไว้ การที่เราเขียนโค้ดออกมาเนี่ยเราไม่เขียนตาม standard ที่ใน industry ที่เขาวางไว้เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาได้ในอนาคต คนเข้ามาทำต่ออาจจะไม่รู้ว่าเขียนยังไง หรือว่าอันนี้แปลว่าอะไรเวลา junior เข้ามาดูเนี่ยเขาจะได้อ่านได้ง่ายสามก็คือสามารถจบในตัวคนเดียวได้ สมมติถ้าเรามีเวลาให้เขามากพอ อย่างเช่นโปรเจกต์1ปีนะครับแล้วเขาสามารถทำจบได้ภายใน1ปีตามที่คุยกันไว้อย่างเงี้ยก็โอเคนะครับคนเดียวเลยเป็น full stack หรือว่าจะเป็นอะไรก็ว่าไป 4 คือสามารถ research ได้ ก็คือเวลามีปัญหาที่เขาไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง หรือว่าไม่รู้ว่าเฮ้ยจะไปทิศทางไหนดีอะไรเงี้ยครับเขาสามารถไปทำ research มาแล้วเพื่อแก้ปัญหาจุดนั้นได้ คือกลับมาแล้วแบบไม่ต้องมีปัญหา 2 3 4 กลับมาพร้อมกับ solution ที่เราให้คำถามเขาไปอะไรเงี้ยประมาณนั้น